แจงได้เป็นคู่รักกับพี่ชาโม่ทุกคนไอ้ยา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ในเกม Among Us อีกเช่นเคย เรามากับ map ใหม่ค่ะ ตัวเกมเนี่ยเขามีคนที่เขาสร้าง map ได้สวยกว่าเดิมนะ และเดี๋ยวมาลองดูว่าข้างในจะเป็นยังไง แต่ความพิเศษของโหมดที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะคะ ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว
หายไปเลย
งั้นพวกเราก็ต้องมาเล่นโหมดคู่รักกันไงล่ะ
เย้
เฮ้ย
ผมนึกว่าหมวดสงกรานต์
ฮะเดี๋ยวก่อนโหมดคู่รักนะสิ ซึ่งกติกาของโหมดนี้นะคะ โหง่ายมากๆค่ะ ก็คือในเกมนี้เนี่ยจะมีคู่รักอยู่หนึ่งคู่ ทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถสื่อรักและก็คุยกันผ่านแชทได้นะคะ แต่ว่าต้องคุยกันก่อนโหวตเท่านั้นนะ ความฮาของโหมดนี้ก็คือ ถ้าหนึ่งในคู่รักเนี่ยตาย อีกคนนึงเนี่ยจะตอมใจตายทันที ทางเดียวที่จะทำให้คู่รักชนะเกมนี้ได้นะคะ คือทั้งสองคนจะต้องปกป้องกันและกัน และทำให้เหลือเป็นสองคนสุดท้ายในเกมให้ได้เลย
คู่รักอีกคนเขาเป็นแมงวันเหรอต้องมาตอม
เอ้า
อะไรวะเนี่ย
ตอมใจตาย อันนั้นมันตอมขี้ตาย คนละอย่างกัน เนี่ยถ้าเราเล่นโหมดนี้นะ จะสามารถชนะได้ 3 แบบด้วยกัน ก็คือ crewmate ชนะนะคะทำภารกิจชนะฆาตกรชนะโดยการฆ่าทุกคนตาย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคู่รักชนะนั่นเองจะเป็นโหมดที่ยากมากๆนะ เอาละถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go
Let's go
ปิดไม้ปิดไม้
วาเลนไทน์ก็ยังเดียว
แจงได้เป็นคู่รักกับพี่ชาโม่ทุกคนไอ้ยาเป็นปะเราเริ่มมีการคุยกันนะคะ คู่รักจริงๆแล้วคุยกันได้เนาะนี่แต่จะอยู่กับพี่ชาโม่ตลอดนะคะ ทุกคนก็เป็นโอเคพี่ชาโม่เป็น แล้วใครเป็นอีกคนหนึ่งใครอีกคนแต่จะเริ่มทำ quest ก่อนนะคะทุกคน เราจะรู้นะคะโอป้าเป็นโอเคจันจะไม่อยู่ใกล้โอป้านะคะจันจะพยายามอยู่กับพี่แป้งอ้ายโอป้าตกใจเบิร์ดโยป้ามันโดดท่อขึ้นมาทุกคนจะวิ่งมาก่อนจะวิ่งหนีมาก่อนจะวิ่งหนีมาก่อน แจงรู้แล้วนะคะตอนนี้แจงรู้แล้วว่าใครเป็นแต่ว่าแจงต้องช่วยพี่โมให้ได้นะคะ แจงต้องไม่โดนอีโอป้าฆ่าห้ามเด็ดขาดห้ามโดนโอป้าฆ่าเด็ดขาดนะคะตอนนี้พี่ชาโมคุงก็น่าจะปกป้องแจงอยู่แหละ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ อยู่กับกลุ่มเพื่อนก่อนดีกว่าอยู่กับสุมนีเฮ้ยดึงขยะก่อนไอ้ยา แล้วก็วิ่งมา อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับอุ้ยตายซอง
เฮ้ย
ทำเรื่องโหดร้ายมาก
เฮ้ยเขาเป็นคู่รักหรือเปล่า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นพี่แป้งเปิดไฟอยู่เลย
นั่นน่ะสิแสดงว่าเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
เดี๋ยวนะแล้วพี่ไม้อยู่ไหน
พี่ไม้อยู่ตรงห้องทิ้งขยะค่ะตรงห้อง O2
คือทางขวาเหรอ
เดี๋ยวนะ O2 กับทิ้งขยะเดี๋ยว
มันมีทิ้งขยะอยู่ใน O2 ไงพี่
อ๋อ
ทิ้งใบไม้
นั้น
อ๋อ O2 บน O2 บน
ใช่
พี่แป้งล่าสุดคือมาที่ห้องไฟแล้วก็ไปอีกหลายๆคนไม่รู้ห่างกันไปประมาณ3 วิตาย
แต่ว่าเมื่อกี้แจงอะอยู่ขวาก็ยังไม่เห็นศพใครเลยนะ
ใช่เติมน้ำมันอยู่ก็ยังไม่เห็น
แสดงว่าเขาไปแอบแซบกันหรือเปล่า
เฮ้ย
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 ไปกินยำมาแอบไปกินยำมา
อ๋อ
ขายานน่ะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ไม่รู้อ่ะ
ส้มตำปูปลาร้าทุย
ไม่รู้ผมอยู่
ยังไงเนี่ย
ตายนะคุณ
เดี๋ยวสรุป
เมื่อกี้ใครไม่ไปแก้ไฟเมื่อกี้
ผมแก้
หนูไปแต่ว่าไปถึงก็เปิดแล้ว
แต่ผมมาเห็นแค่อีคิวตอนแก้ไฟ
ครับ
พี่กิตทำอะไรอยู่
ผมอยู่ห้องแอดมินครับแต่ตอนแก้ไฟคือเขาแก้อยู่ผมก็เลยไม่กล้าเข้าผมก็เลยยืนอยู่แถวๆนั้นครับแต่ไม่ได้เข้าไปแก้
ใช่เปล่าแต่ตามธรรมชาติแล้วอ่ะ
แต่หนูมีเบาะแส
คือผมยืนอยู่ในห้องไฟแต่ผมไม่ได้อยู่ในกองนั้นเพราะว่าคุณแย่งกันปุกปัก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 กันอยู่
พี่กิตอะโหลดไฟล์เร็วมากทุกคน
โอ้ย
นั่นไง
เน็ตพี่
เขาใช้
เขาเน็ตแรง
หรือเปล่า 5G
เน็ตเขาแรงอ่ะ
คุณไม่รู้จักเน็ต 5G หรอ
อ๋อ
คุณไม่ยอมจ่ายค่าโทรศัพท์สิ
เราออกนอกโลกเป็นยานอวกาศได้แล้วนะปรางเราใช้เน็ตดาวเทียมมันโหลด
เหลือ10 วิคุณจะเอาใครเหลือ10 วิ
ไอ้ปรางมันถ่วงเวลา
ตายสองนะครับ
หรือว่าปางวะถ่วงเวลาปะเนี่ย
ปางมันถ่วงเวลาเปล่า
ขอเลือกตามสัญชาตญาณ
เฮ้ยพี่ไม่รู้เลยอ่ะ
ผม skip ก่อนผมไม่รู้
ขอ skip แล้วกันนะ
นั่นไงมันโดนไปแล้ว
ผม
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
ไม่รู้ผม skip
มีหนอน
คือตอนนี้เนี่ยแจงเห็นโอป้าเป็นฆาตกรนะทุกคนแต่ว่าแจงไม่สามารถเพราะว่าจะให้โอป้าเนี่ยฆ่าเพื่อนก่อนนะคะแจงต้องอยู่เกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ก่อนคือตอนนี้เนี่ยแจงว่าแจงจะอยู่กับพี่กิต ทุกคนอาจจะงงๆนะคือคู่รักมันต้องอยู่เป็นคนสุดท้ายเว้ยเราต้องใช้มือโอป้าในการฆ่าเพื่อน เราจะอยู่กับพี่กิตไอ้ยาเฮ้ย โอเค นี่เรามาโหลดไฟล์ตรงนี้ จริงๆแล้วเมื่อกี้น่าจะฆ่าตายไปสักคนหนึ่งนะ เฮ้ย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  เพราะว่าถ้าสมมติว่ารีบโหวตตอนนี้เดี๋ยว พี่ชาโม่เหนื่อยนะคะ
เฮ้ยคือ
ชาโม่ไม่เห็นนะวะ
ไม่เห็นศพแต่ปุ่ม report มันขึ้นคืออะไร
อยู่ข้างล่างศพมันอยู่ข้างล่างตรงที่กดเลย
เอ้าเหรอคือผมกำลังมองอยู่เว้ย
เอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นใครกระโดดท่อตะเกียตอนชาโม่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเพราะผมกดไอ้ตืด ตืดตืด ตืดตืด
คุณเห็นสีอะไรอ่ะพี่กิต
สีผมเห็นแต่ฝาท่อเปิดผมไม่เห็น
อ้าว
เฮ้ย
แสดงว่าฆาตกรฆ่าตรงมุดท่อเหรอ
ไม่เห็นผมกดไอ้
แต่พี่กิตเป็นพยานให้แจงได้เพอเมื่อกี้แจงต่อสายไฟอยู่
จุ๊บแจงเลี้ยวไปทางขวา
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือคิวอยู่ตรงนั้น
จุ๊บแจงไปขวาแล้วพี่กิตอยู่ซ้ายเหรอ
ไม่คือไอ้มันไปทางแยกแต่แจงวิ่งแยกมาขวาแป๊บเดียว
ไอ้ตอนเก็บไอ้ที่มันมี sabotage ขึ้นอ่ะ ผมอะขึ้นไป กดอันบน แล้วน่าจะเป็นคิวนี่แหละกดอันล่าง
เออ
แล้วพี่ป๊อปกับโอป้าอยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ตรงห้อง dance อ่ะกำลังทำ mission อยู่แต่เสร็จเรียบร้อยละ
กำลัง dance อยู่เหรอโอป้าล่ะ
พี่ผมอยู่ตรงกลางผม AFK ไปแป๊บเดียว
แล้วปางไปไหนอะ
ปางทิ้งขยะอยู่
ตรงไหน
ข้างๆห้อง dance อะ
ก็อยู่กับพี่ป๊อป
ไหนดมกลิ่นมือหน่อยเหม็นไหม
ดมเลยพี่ดมเลย
เฮ้ยคุณมา
เนี่ย
คุณมาดมกันได้ไงคุณเป็นคู่รักใช่ไหม
ไม่ใช่ผมโสด
ผม คุณไม่ใช่สเปคผมคุณสุมณี
พี่กินโหวตใครอ่ะ
ผมเห็นคร่าวๆว่าเสื้อดำๆแต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเสื้อดำ3ตัว
ไม่ใช่
ตีตัว
ผมมันดำหลายตัว
แต่คือไม่เห็นพี่ป๊อปเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ตั้งแต่ต้นแล้วอะ
เนี่ยจุ๊บ
เวลาจะหมดแล้ว
ผมสงสัยหัวฟูมีหนวดนี่นะครับผมสงสัย
อย่างเงี้ย
เขาจะอยู่กับพี่กิตตลอด
โอ้โห
ผมสงสัยหัวฟูมีหนวดครับ
อะไรวะคุณ
มัวแต่แดนไง
ไม่กูสาดทำภารกิจก็โดนสงสัย
คุณหัวฟูมีหนวด
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย แจนจะอยู่กับพี่กิตเอาไว้นะคะเพราะว่าพี่กิตปลอดภัย อุ้ยพี่กิตโอ้ จะอยู่พี่กิตต้องแจงต้องห้ามตายแจงต้องห้ามตาย โอเคแต่ต้องห้ามตายแต่ต้องห้ามตายให้มันฆ่าพี่กิตก่อนให้มันฆ่าพี่กิตดิฆ่าพี่กิต
Camilla número 2.
แอบ
บ้าน่ะ
คือยังไงเนี่ย ใครเป็นคู่รักครับ
ไม่ คือเมื่อกี้แจงอาจจะวิ่งแจงกับพี่โม่เป็นคู่รักแจงอาจจะวิ่งมา report ศพพี่กิติโอป้ามันวิ่งมาฆ่าแจงพอดีเลยโอ้โห
ผมกูเลยพิมพ์กูเลยแชทไลน์ไปบอกไง
เห็นแล้ว run คือว่าฆ่าพี่กิตจะ report เลย
เห็นเหมือนกัน
ตอนตายเห็นนะ
อ๋อตอนตายใช่ไหม
ตอนตายเห็น
อ๋อตอนตายจะเห็นแชทใช่ไหม
ใช่เห็น
โหเอ้ยคือถ้าเมื่อกี้แบบว่ากด report พี่กิตแล้วบอกว่าโอป้าเป็นคนฆ่าเอาโอป้าออกแล้วก็เหลือฆ่าอีกคนเดียวก็จบแล้ว
ใช่มันจะจบ
ผมรู้อยู่แล้วไงว่าคุณกับพี่โมอ่ะเป็นคู่รักกัน
รู้ได้ไง
ผมสาพิมพ์ว่า run
แล้วคือ รู้ดิเพราะว่าแกโดดขึ้นท่อมาต่อหน้าฉันละอีโอป้า